นี่มีอะไรจะพูดไหม แล้วเมื่อวานแม่รู้ได้ไงว่าพี่ออกไปเที่ยวกับตุ๊กกี้อ่ะ หนูเปล่าสักหน่อยแม่เขารู้เองอ่ะ เหรอ ถ้าแกไม่บอกแล้วใครจะบอกฮะ อาจจะเรียกพี่ชายให้ไปซื้อของแล้วก็ไม่เห็นพี่ก็ได้ แม่เป็นคนบอกพี่ว่าแกบอก <laughs> ถ้าต่อไปมีการบ้านไม่ต้องมาให้พี่สอนนะ เอาพี่โห พี่สอนการบ้านหนูหน่อยดิ มีข้อเดียวเอง ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาให้พี่สอน นะนะนะ มีข้อเดียวเอง เออเออ เอามา อ่ะ อ่ะ มา 5 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 25 อ่ะ เสร็จละ เฮ้ยพี่เหมือนจะมีอีกข้อนะหน้าถัดไปอ่ะ โอ้ยแล้วไหนบอกว่าข้อเดียวล่ะ อ่ะ มามา ข้อต่อไป 3 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่ 9 เก่งเก่ง อ่ะ หมดละ เฮ้ยพี่เหมือนจะมีอีก หยุดพอเลยไม่สอนแล้ว เอาพี่ โห เหลืออีกข้อเดียวเอง